มาเด้อมาเด้อวันนี้ยายวันจะแกงมะลุม หรือว่ามาค่อนก้อมนะคะโคโลโคโลโคโลเนาะซื้อมาสามสิบบาทนะคะ อืม ก็ใส่ชะอมใส่ข่านะคะใส่พริกแห้ง จะแกงใส่ปลาย่างนะคะ อืมต้มปลาย่างก่อน ต้มปลาย่างก่อนนะคะทุกคน เห็นบ่ ต้มปลาย่างก่อนนะคะ น้ำมันเดือดต้มปลาย่างให้มันเปื่อยๆทีนี้เราจะมาตำน้ำพริกกัน ตำน้ำพริก ใส่ข่าใส่กระเทียม ใส่เกลือเนาะ ตำให้เสร็จ จะใส่พริกแห้งลงไป นะคะ นี่ก็เป็นมะรุมเราซื้อแล้วซื้อที่เขาแกะเรียบร้อยนะคะ สามสิบบาททุกคน เออ เดี๋ยวมาดูกันเด้อ ตำให้มันเล็กๆรู้มาได้แหลกเนาะ เฮ้ย ตำให้มันแหลกๆแล้วเราก็จะใส่ปลาร้าสับลงไป ห้าบดห้าบด บ้านยายวันนี่ขาดไม่ได้เลยปลาร้าบดเนี่ย ให้มันเล็กๆ อืม ยายวันจะเปิดไหปลาร้าแล้วทุกคน ปลาร้า ยายวันจะซื้อมาพิเศษเลย ปลาร้าสับ เพราะบ้านยายวันเขากินปลาร้าเนาะ ตำไม่ต้องละเอียดเท่าไหร่หรอกพริก ตำละเอียดมันบ่แซ่บ อืม ป๊าดที่เจ้ากำลังเดือดเลย รอให้มันนิ่มๆนะคะ รอให้มันหมุนๆก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยใส่ น้ำพริกลงไป เดือดแซ่บๆ เดี๋ยวจะใส่ชะอมเนาะยังไม่ใส่ตอนนี้หรอกเดี๋ยวรอมะรุม นิ่มๆก่อน เอ้ยสะใจ โคโลโคโลโคโลโอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บหลายแซ่บหลายเด้อมาเด้อ พี่น้องเอ้ย อืม อันนี้แกงมะลุมเนาะ มะค่อนกอม นะคะ นี่แกงมะค่อนกอมมะค่อนกอม แกงใส่ปลาแห้ง แซ่บหลาย นี่ มะรุมเต็มที่แล้ว เราก็จะใส่ผักละนะคะ รู้จักกับผักละ นี่ ชะอมเนาะผักขาบ่ ก็จะใส่แล้วเนาะ ใส่แล้วเด้อชวบนี่ ป๊าดที่เราแซ่บๆเลย <coughs> ว้ายเนาะแซ่บบ่แซ่บก็ฟังจามแน่ทุกคน เออ ช่วยกดแชร์กดไลค์ให้ยายวันกันเด้อแกงมะค่อนกอม แกงมะรุมนะคะคลิปเนี้ยคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะ กับข้าวบ้านๆเนาะ แซ่บๆ